โอเคครับ สวัสดีครับผมนะฮะ วันนี้เราจะมา ดูว่า Lightroom นะครับเวอร์ชันใหม่นะครับ มีอะไรให้เรา เล่นบ้างนะครับนะฮะก่อนอื่นก็ ไป อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับนะฮะ อัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งของผมก็อาจจะ เป็น เวอร์ชัน ล่าสุดนะครับผม เวอร์ชันล่าสุด นะฮะ ก็เปิดขึ้นมานะครับนะฮะ ก็จะเป็น Lightroom เวอร์ชันสิบสาม นะครับนะตัวนี้นะครับ นะซึ่งมาดูว่า มันมีอะไร ให้เราเล่นบ้างนะครับ อันนี้ผมจะรีเซ็ต นะโดยปกตินะครับนะรูปเราก็ จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ซึ่งมันจะมีเมนู ขึ้นมาใหม่นะครับ คือตัวนี้นะครับ เลนเบอร์ตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวจะ มาดูนะครับว่า มันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ นะฮะ อ่าผมก็จะเข้ามาตรงนี้เลยนะครับนะฮะกด apply นะครับ นะเดี๋ยว นะ แล้ว มันก็จะเบลอหลังให้เราเห็นไหมครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราสามารถปรับตรงนี้ได้เห็นไหม เห็นไหมจะให้ subject เบลอหรือว่าข้างข้างหลังชัดหน้าชัดหลังเบลอหน้าเบลอหลังชัดได้นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะขยายขอบเขตตรงนี้ได้นะครับนะฮะ ดึงออกมานะครับนะฮะนะฮะ ไม่ให้ไม่ให้เบลอจนเกินไปให้มัน เบลอที่ ภาพสวยๆพอดีพอดีนะครับ นะ ตัวใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากฮะก็ ตรงนี้ subject focus อันนี้ก็คือเรา คลิกก็คือ แท็กที่ subject นะครับแต่อันนี้ก็คือเราจะโฟกัสเองนะครับ โฟกัสว่าเราจะให้มันเบลอมันชัดตรงไหนนะครับนะฮะ ส่วนตรงเนี้ย อ่า visual diff ตรงเนี้ยถ้าเรากดไปเนี่ยเห็นไหมครับมันจะแยกอย่างชัดเจนนะครับ นะฮะ ตัวแบบเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับเห็นไหมครับนี่สีเหลืองนะครับนะฮะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับนะฮะ เห็นไหม นี่นะเอาให้ดูนะครับผมก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะโดยประมาณนี้นะครับ นะก็จะโดยประมาณนี้นะฮะ ใครอยากให้เบลอร์มากเบลอน้อยนะครับก็ปรับ ขึ้นไปนะครับปรับตรงนี้ขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับ ปรับตัวนี้ขึ้นไป นะฮะ เห็นไหม หลังก็จะเบลอมากขึ้นนะฮะแต่ว่า มันก็จะแล้วแต่คนปรับนะครับว่าจะปรับแบบไหนอะไรยังไงครับส่วนผมก็จะ เอาลงไว้ประมาณหนึ่งนะฮะ เอาแค่พอสวยนะครับ นะผมก็จะประมาณนี้ นะก็โอเคนะครับ ถือว่าโอเคนะ ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับนะเห็นไหมครับ นะดูนะครับก่อนและหลัง เห็นไหม ถือว่าโอเคนะครับ ผม นะ ผมก็จะใส่ preset ส่วนตัวไป ตึ้ง ตึ้งอ่าเห็นไหม สวยขึ้นมาทันที ปรับ exposure นิดนึง อ่า contrast นิดนึง อ่าโอเคนะครับนะฮะแล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งนะครับ ที่มันขึ้นมานะครับก็คือ อ่าเข้ามาที่ color mixer นะครับ อ่าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ point color นะครับ ตัวเนี้ย มันเอาไว้ปรับสีนะครับ ปรับสีเฉพาะส่วนนะครับ นะเช่นว่า สมมุติสีเสื้อนะครับนะเราคลิกที่สีเสื้อ ปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการปรับ ที่สีเสื้อได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะฮะ ว่าจะเอาแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนปรับก็ ดูณจุดอื่นด้วยนะครับ ว่ามันจะมีผลกระทบที่จุดอื่นไหม นะฮะ โอเค นะ ก็โดยประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไร นะส่วนก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม ก็ใครที่ใช้ของแท้อยู่ก็ สามารถที่จะ อัปเดตได้เลยนะครับนะฮะแต่ใครที่ใช้ของเถื่อนอยู่ก็คงจะต้องรอ นะครับรอ นะฮะ โอเคนะครับนะฮะอ่าลืมลืมบอกไปนะครับอ่า อ่าไอตรง ฟังก์ชันเนี้ย มันจะมี bokeh ให้เรานะครับ เห็นไหมครับตัวเนี้ยเราจะเลือกได้เลยว่าเราอยากได้ bokeh แบบไหนนะฮะ เห็นไหมข้างหลังเห็นไหมสังเกตนะครับ เห็นไหม bokeh มันจะเปลี่ยนนะฮะ อ่า อ่า เห็นไหมครับ อันเนี้ยคือเป็น bokeh ที่ว่าเราอยากให้ bokeh ข้างหลังเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลอง เอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับ ลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับนะฮะ สำหรับวันนี้คงมีแค่นี้นะครับนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ